Thailand Heli Blowout.
สวัสดีครับครับผมก็วันนี้นะครับผมก็อยากจะมาเชิญชวนพี่ๆน้องๆชาว
สวัสดีครับ
RC ทุกท่านนะครับผมให้ไปร่วมงาน Thailand Heli Blowout นะครับปี 2020 นี้นะครับผมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 ธันวาคมนี้นะครับผมที่สนามบินเล็กทุ่งสีกันนะครับ
ที่สุดของฟ้ายังไกล คิดว่าสักวันฉันคงจะได้บินไปให้ถึง
ผมก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆทุกคนชาว RC นะครับได้เข้าร่วมกับงานนี้ ซึ่งในงานนี้มีกิจกรรมมากมายอาทิเช่น
ก็จะมีM2 Fun Fly นะครับผมก็ M2 Fun Fly ก็จะประมาณแบบเป็นฮอ M2 บินลอดสิ่งกีดขวางหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับผมก็อันนี้รางวัลน่าสนใจมากครับก็คือจะเป็นOMP M1 1 ลำนะครับผมคนที่ทำคะแนนได้เร็วที่สุดนะครับเวลาได้ดีที่สุดเร็วที่สุดนะครับผมก็จะมี เฮลิคอปเตอร์กินวิบากนะครับผมบินวิบากนะครับผมแล้วก็จะมี แข่งเฮลิคอปเตอร์ 3D นะครับผมก็อันนี้จะเป็นการบินแบบฟรีสไตล์นะครับผมมา
แต่หากว่าฉันมีเธอก็พร้อมจะจับมือเราจะบินขึ้นไปด้วยกัน จะแค่ไหนก็ไม่หวั่นด้วยใจที่มุ่งมั่น we just fly
รวมทั้งยังมีการแสดง demo show จากนักบินหลายๆท่านของที่เป็นนักบินในระดับโลกและระดับประเทศด้วยครับ
ครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมก็และไม่อยากให้พลาดกันนะครับผมสำหรับงานนี้ก็จะเป็น ช่วงเวลาที่ นักบินแชมป์โลก2คนนะครับผมจะมาบิน โชว์กันนะครับผมนั่นก็คือ
หมดกัน
Battle of the Champion นะครับผมกิจกรรมนี้เวลานี้ไม่อยากให้ใครพลาดชมกันนะครับผมก็ยังไงก็อยากเชิญชวนกันมาเยอะๆนะครับผมวันอาทิตย์นี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
จะแค่ไหนก็ไม่หวั่นด้วยใจที่มุ่งมั่น we just flying high to the sky.